สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผมและเพื่อนๆต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงสมัยที่ผมยังเป็นวัยรุ่น และเรียนอยู่ในชั้นม.ปลาย ผมและเพื่อนๆนั้นเป็นนักกีฬาของโรงเรียน และพวกเรามักจะอยู่ซ้อมกีฬาที่โรงเรียนกันจนดึกเป็นประจำ จนกระทั่งมีเรื่องราวหลอนๆและน่ากลัวเกิดขึ้น จึงทำให้ผมกับเพื่อนๆไม่กล้ากลับดึกกันอีกเลยครับ ย้อนกลับไปตอนที่ผมและเพื่อนๆยังเรียนอยู่ในชั้นม ห้า กลุ่มของพวกผมซึ่งมีกันอยู่สี่คน คือผมโก้ดิวและอาร์ม พวกเราทุกคนเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลของโรงเรียนครับ และทุกวันหลังเลิกเรียน พวกเราทุกคนก็จะมาซ้อมกันที่โรงยิมของโรงเรียน ซึ่งมีอาจารย์เป้หรือโค้ชเป้ คอยควบคุมดูแลการซ้อมของพวกเรา ผมกับเพื่อนๆนั้นชอบเล่นกีฬาบาสเกตบอลเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากจะทำให้พวกเราร่างกายแข็งแรงแล้ว ยังทำให้พวกเราสนิทกันมากขึ้นอีกด้วย ในช่วงปิดเทอมแรก พวกเราทุกคนก็ชอบมาซ้อมบาสเกตบอลด้วยกันบ่อยๆ เพราะนอกจากจะมีเวลาให้เล่นเกือบทั้งวันแล้ว โรงยิมทั้งโรงยิมก็ยังเป็นของพวกเราอีกด้วย แต่บาสเกตบอลถ้าจะให้เล่นกันแค่สี่คนก็คงจะไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่ กลุ่มของพี่ยักษ์รุ่นพี่ชั้นม หก ซึ่งเป็นนักกีฬาเหมือนกัน ก็แวะเวียนมาเล่นด้วยกันอยู่บ่อยๆ ทำให้พวกเราทุกคนรู้สึกสนุกกับช่วงเวลานั้นเป็นอย่างมาก เพราะกลุ่มของพี่ยักษ์นั้น ไม่ใช่แค่เป็นนักกีฬาของโรงเรียนเท่านั้น แต่ยังติดทีมระดับจังหวัดอีกด้วย ทำให้ผมกับเพื่อนๆอยากจะเดินรอยตามพวกกลุ่มพี่ยักษ์กันเกือบทุกคน วันนี้กลุ่มพี่ยักษ์ยังไม่มาอีกหรอวะ โก้ถามผมและเพื่อนๆทันทีที่เดินเข้ามาในโรงยิม แล้วเห็นผมกับเพื่อนๆนั่งอยู่บนเก้าอี้ด้วยท่าทางเซ็งๆเออ เขาเพิ่งจะโทรมาบอกเมื่อกี้นี่เอง อามตอบโก้แทนเพื่อนทุกคน ก่อนจะลุกขึ้นและหยิบลูกบาสออกไปเล่น ก่อนจะชูตลูกลงแป้นไป ผมเองก็เดินตามไปสมทบ ก่อนจะแย่งลูกบาสกับอาร์มสักพัก ไม่นานก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ผมหันไปมองก็เห็นว่าเป็นโทรศัพท์มือถือของดิว มันรับสายก่อนที่จะร้องตะโกนออกมาเสียงดัง ฮะ อะไรนะ มึงพูดอีกทีดิ ผมที่กำลังแย่งลูกบาสกับอาร์มอยู่ก็หยุดเล่น และหันไปมองที่ดิวทันที โก้ที่ยืนอยู่ข้างๆมีสีหน้าสงสัยไม่ต่างจากพวกผม ก่อนที่พวกเราทุกคนจะได้รับข่าวร้าย ว่าจริงๆแล้วที่กลุ่มของพี่ยักษ์มาไม่ได้ ก็เพราะว่าประสบอุบัติเหตุรถชน ใครโทรมาบอกมึงวะ ไอ้แต้มโทรมาบอก กูว่าเราไปเยี่ยมพวกพี่เขากันเถอะ เห็นว่าอยู่ที่โรงพยาบาลใกล้ๆโรงเรียนเรานี่แหละ พวกผมทุกคนเห็นด้วยกับดิว ก่อนที่เราจะพากันเก็บของเพื่อเตรียมจะไปเยี่ยมกลุ่มพี่ยักษ์ที่โรงพยาบาล แต่จู่ๆประตูโรงยิมก็เปิดออก และคนที่เปิดประตูก็คือครูเป้ อ้าว จะกลับกันแล้วเหรอ วันนี้ครูว่าจะมาเล่นด้วยซะหน่อย ผมและเพื่อนๆหันมองหน้ากันด้วยความแปลกใจ ว่าทำไมครูเป้ถึงยังไม่รู้ข่าวที่กลุ่มพวกพี่ยักษ์ประสบอุบัติเหตุ ครูยังไม่รู้เหรอครับ ว่ากลุ่มพี่ยักษ์ที่กลับมาจากการแข่ง โดนรถชนนะครับ ผมตอบออกไปแทนเพื่อนๆทุกคน ท่าทีของครูเป้ในตอนนั้นเหมือนไม่ได้ตกใจอะไรมากนัก อ้อจริงด้วย แล้วครูไม่ได้ไปด้วยเหรอครับ คำถามของอาร์มที่ถามขึ้น ทำให้ผมและเพื่อนๆพยักหน้าเห็นด้วย เพราะปกติแล้วถ้ามีการแข่งขันนอกโรงเรียน ครูเป้มักจะเป็นคนคุมทีมออกไปแข่งด้วยเสมอ ก็พอดีรอบนี้ครูพละเข้าไปแทนน่ะ ครูเลยกลับมาก่อน แล้วหลังจากนั้น ครูเป้ก็อธิบายให้พวกเราฟังเพิ่มเติมอีกว่าที่บ้านของเขามีปัญหา เลยต้องกลับมาแก้ไขก่อน แต่ก็ออกมาก่อนกลุ่มของพี่ยักษ์และครูพละไม่นาน ไม่อย่างนั้นเขาเองก็คงจะโดนลูกหลงไปแล้ว ว่าแต่วันนี้เราจะซ้อมกันหน่อยไหมล่ะ แล้วพวกม สี่เขามาซ้อมกันบ้างหรือเปล่า ครูเป้นั่งลงที่เก้าอี้ม้านั่งยาวข้างๆพวกผม ท่าทางครูเป้นั้นแปลกไปอย่างเห็นได้ชัด กลุ่มน้องๆมาซ้อมกันแค่จันทร์ถึงพุธนะครับ วันนี้วันศุกร์ น้องๆเลยไม่ได้มากัน ครูเป้พยักหน้าแทนคำตอบ นั่นยิ่งทำให้ผมสงสัย เพราะครูเป้ไม่น่าจะลืมได้ เออนั่นน่ะสิ ครูลืมได้ยังไงกัน งั้นเราจะซ้อมกันหน่อยไหมล่ะ ครูเป้ถามคำถามเดิมกับพวกเราซ้ำอีกครั้ง จนทำให้เพื่อนๆรวมถึงตัวผม มีอาการงงและรู้สึกแปลกๆผมหยิบนาฬิกาที่ใส่ไว้ในกระเป๋าก่อนจะไปเล่นบาสกับอาร์มออกมาดู เวลาตอนนั้นก็เกือบจะหนึ่งทุ่มแล้ว ซ้อมวันอื่นได้ไหมครับ วันนี้ก็จะค่ำแล้ว พวกเราไปเยี่ยมพี่ยักษ์กันที่โรงพยาบาลเถอะครับ ผมพูดขึ้นหลังจากที่ดูนาฬิกา เพื่อนๆทุกคนก็เห็นด้วยกับผม ยกเว้นครูเป้ ที่แกนั่งอยู่นิ่งๆไม่พูดจาอะไรเลย ความเงียบเข้ามาแทนที่หลังจากที่ผมพูดจบ และทุกๆคนก็แสดงความคิดเห็นว่าเห็นด้วย ไม่นานครูเป้ก็เอ่ยปากชวนทุกคน ให้อยู่ซ้อมกันก่อนที่จะออกไป ยังไม่มีโปรแกรมแข่งเลยนะครับครู พรุ่งนี้ค่อยมาซ้อมก็ยังทันนะครับ โก้พูดขึ้น แล้วท่าทางของครูเป้ก็เปลี่ยนไป แกดูจริงจังขึงขังขึ้นมาทันที ซ้อมก่อน แล้วค่อยไป น้ำเสียงดุดันของครูเป้ ทำให้พวกเราทุกคนตัดสินใจวางกระเป๋าลงที่เดิม และเริ่มวิ่งวอร์มร่างกายทันที ดิววิ่งมาประกบข้างกับผม ก่อนจะเริ่มพูดในสิ่งที่ตัวเองสงสัย ซึ่งผมเองก็มีความคิดเหมือนกันกับดิว แปลกๆว่ะมึง นัดแข่งก็ไม่มี ทำไมต้องบังคับให้อยู่ซ้อมด้วยวะ บ่นอะไรพงศพัฒน์ เสียงของครูเป้ดังขึ้น พร้อมๆกับลูกบาส ที่ลอยมากระแทกเข้าที่หัวของดิวเต็มๆดิวล้มลงไปทั้งยืน ผมจึงรีบเข้าไปดูอาการของเพื่อนทันที มึงเป็นอะไรมากไหม ดิวไม่ได้ตอบอะไร นอกเสียจากร้องซีดปากโอยๆด้วยความเจ็บ และดูจะมีอาการมึนๆที่หัว ครูเป็นอะไรอะครับ ทำไมต้องรุนแรงกันด้วย อามพูดตะโกนเสียงดังใส่ครูเป้ ก่อนที่ครูเป้จะเดินเข้ามาตบหัวอาม พฤติกรรมต่างๆนั้นเป็นพฤติกรรมที่ครูเป้ไม่เคยทำมาก่อนเลย ถ้าไม่มีกูคอยสอน พวกมึงจะเป็นนักกีฬาที่ดีกันได้ไหม ฮะ ก็ที่เห็นเหตุการณ์เมื่อกี้ ก็เริ่มมีอารมณ์โมโหขึ้นมา เลยเดินตรงเข้าไปหาครูเป้ทันที ผมที่เห็นว่าน่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ก็รีบลุกขึ้นแล้วเข้าไปห้ามโก้ เฮ้ยโก้โก้ มึงใจเย็นๆก่อน กูไม่เย็นแล้ว แม่งทำแบบนี้มันใช่เหรอวะ ถือว่าเป็นครูแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอ ทุกคนหยุดชะงัก และหันไปมองตามเสียงโทรศัพท์มือถือพร้อมกัน ผมรีบวิ่งไปที่กระเป๋าของตัวเองทันที ผมหามือถืออยู่นานพอสมควร และสุดท้ายก็รับสายไม่ทัน เวลาไล่เลี่ยกันนั้น มือถือของโก้ก็ดังขึ้น มันรีบวิ่งมาที่ผมและหยิบมือถือของตัวเองที่วางอยู่บนกระเป๋า ขึ้นมารับสายทันที ระหว่างที่โก้กำลังรับสายนั้น ผมที่มองไปทางดิว ก็เห็นว่ามันมีอาการดีขึ้น อีกทั้งยังลุกขึ้นยืนได้แล้ว ผมก็เลยโล่งใจ ก่อนจะหันกลับไปมองที่อาร์มกับครูเป้ ผมเห็นอาร์มนั่งอยู่ที่พื้น และมีสีหน้าอาการที่ไม่ดีนัก อาร์มมันมองตรงมาที่ผม และตอนนั้น ผมก็ไม่เห็นครูเป้แล้วครับ ผมไม่รู้ว่าแกหายไปไหน ผมมองอาร์มด้วยความรู้สึกที่ไม่ดีนัก ก่อนจะหันไปมองโก้ที่มองสบตามาที่ผม โก้เองก็มีสีหน้าที่แปลกไปเหมือนกัน ผมจึงตัดสินใจวิ่งไปหาอาร์ม มึงมึงเป็นอะไรวะ ทำหน้าเหมือนคนจะร้องไห้อย่างนั้นน่ะ ผมถามอาร์มที่นั่งหน้าซีดแล้วกำลังมองมาที่ผม หน้าตาของมันดูตกใจและตาแดงก่ำ เอ่อคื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 อ อาร์มได้แต่อำอำอึงอึงพูดอะไรไม่เป็นประโยค นั่นยิ่งเพิ่มความสงสัยให้ผมมากกว่าเดิม อะไรของมึง กูฟังไม่รู้เรื่อง ผมบ่นอาร์มออกไป เพราะอาการของมันทำให้ผมหงุดหงิดพอสมควร ดิวเดินมาสมทบกับผมที่กำลังยืนมองอาร์มอยู่ ไม่นานผมก็รู้สึกเหมือนมีกลิ่นอะไรโชยมา พอลองสำรวจดูรอบๆก็เห็นว่าอาร์มที่นั่งอยู่ตรงนั้น ฉี่ราดออกมา เฮ้ยไอ้อาร์ม มึงเป็นอะไรเนี่ย ปวดฉี่ทำไมไม่ไปเข้าห้องน้ำดีๆวะ ผมกับดิวขยับตัวออกห่างจากอาร์มทันที แล้วจู่ๆอาร์มมันก็ร้องออกมาเสียงหลง ก่อนจะลุกขึ้นวิ่งออกจากโรงยิมไป ผมกับดิวได้แต่ยืนมองดูอาร์มที่วิ่งออกไปด้วยความรู้สึกงงๆ จู่ๆก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้น ซึ่งทำให้ผมกับดิวสะดุ้งตัวพร้อมกันด้วยความตกใจ ก่อนที่ผมจะพยายามมองหาเสียงที่ว่านั้น เสียงมันดังมาจากในห้องเก็บอุปกรณ์หรอวะ ดิวพูดขึ้นทำให้ผมหันไปมองที่ห้องเก็บอุปกรณ์ทันที ผมไม่ได้พูดตอบอะไรดิวออกไป เพราะหันไปเห็นว่าโก้กำลังเดินไปที่ห้องเก็บของพอดี ดิวตะโกนเรียกโก้ก่อนที่โก้จะหันมาและกวักมือเรียกพวกผม ไอ้เอฟ มึงเปิดประตูดิ โก้บอกให้ผมเปิดประตูห้องเก็บอุปกรณ์กีฬาออก ตอนที่พวกเราสามคนกำลังยืนอยู่ที่ด้านหน้าห้อง ผมรู้สึกกล้าๆกลัวๆในใจก็ลังเลว่าจะเปิดดูดีไหม ทำอะไรกัน ทำไมพวกมึงไม่ไปซ้อม เสียงของครูเป้ดังขึ้นอีกครั้ง มันดังชัดเจนมาจากด้านหลังของพวกเราสามคน แต่พอหันกลับไป กลับไม่มีใครยืนอยู่ ผมและเพื่อนๆจึงรีบถอยห่างออกมาจากหน้าห้องเก็บอุปกรณ์ทันที กูขนลุกว่ะ ดิวพูดขึ้น ก่อนที่มันจะวิ่งไปที่ม้านั่งยาวที่พวกเราวางกระเป๋าไว้ ชัดเลยว่ะ ก็พูดจบก็วิ่งตามดิวไป ทำให้ผมเองต้องวิ่งตามเพื่อนไปด้วย พวกเรารีบเก็บของออกมาจากโรงยิม ซึ่งผมก็ไม่ลืมที่จะหยิบกระเป๋าของอาร์มออกมาด้วย พอออกมาจากโรงยิมได้แล้ว ต่างคนก็ต่างมาหยุดยืนหอบอยู่ที่ด้านหน้ารั้วของโรงเรียน ซึ่งใกล้ๆกันนั้น ก็มีป้อมยามอยู่ อ้าว ยังไม่กลับกันอีกเหรอ กลับกันได้แล้วไอ้หนู ค่ำแล้วนะ พรุ่งนี้ค่อยมาซ้อมกันใหม่ พวกผมสามคนหันไปมองรปภ.ประจำโรงเรียนที่เดินออกมาทักทาย เห็นเพื่อนของผมอีกคนไหมครับ ที่ตัวสูงๆตี๋ๆ ใส่เสื้อกีฬาโรงเรียนเหมือนกัน อ๋อ เมื่อกี้เพิ่งเห็นมีรถมารับนะ พอได้ยินอย่างนั้น ผมและเพื่อนๆอีกสองคนก็เข้าใจทันที ว่าอามคงโทรให้พ่อมันมารับแล้ว แล้วเมื่อกี้อะไรของมึงวะโก้ ผมที่ยังหอบอยู่เอ่ยถามโก้ออกไปด้วยความเหนื่อย เพราะจากโรงยิมวิ่งมาที่หน้าประตูโรงเรียนนั้น ก็เป็นระยะทางที่ไกลพอสมควร พอเริ่มหายใจได้คล่องแล้ว โก้ก็เริ่มพูดทุกอย่างออกมาทันที ว่าก่อนหน้านี้ คนที่โทรมาก็คือพี่อั๋นเพื่อนกลุ่มเดียวกับพี่ยักษ์ซึ่งอยู่ที่โรงพยาบาล พี่อั๋นโทรมาบอกว่าพี่ๆทุกคนและครูพละนั้นปลอดภัยดี ยกเว้นแต่ครูเป้ ที่แกทนพิษบาดแผลไม่ไหว เลยเสียชีวิตที่โรงพยาบาล สิ่งที่โก้เล่าออกมาทำให้ผมและดิวแทบจะยืนไม่ไหว เพราะเราทุกคนได้เห็นครูเป้เหมือนกันหมด หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนนั้น พวกเราก็ไม่มีใครกล้าไปซ้อมที่โรงยิมจนมืดค่ำอีกเลย และมันก็จริงอย่างที่ครูเป้บอกเอาไว้ ว่าแกเดินทางออกมาก่อนครูพละและกลุ่มของพี่ยักษ์ แต่รถนั้นขับมาไม่ได้ห่างกันมาก ที่ประสบอุบัติเหตุก่อนก็คือครูเป้ ที่แกขับรถเสียหลักจนตกข้างทาง ทำให้รถที่ตามมาในช่วงเวลานั้น เกิดเสียหลักกันไปหลายคัน เพราะระยะห่างไม่ได้ไกลกันมากนัก รถของครูพละและกลุ่มพี่ยักษ์ที่ตามมาก็หักหลบรถคันก่อนหน้าที่กำลังเสียหลัก ทำให้รถเสยขึ้นไปบนฟุตบาท ทุกคนได้รับบาดเจ็บกันคนละเล็กละน้อย แต่ครูเป้นั้นติดอยู่ในซากรถ และกว่าจะนำออกมาได้ก็เสียเลือดไปค่อนข้างมาก ทำให้เมื่อมาถึงที่โรงพยาบาลครูเป้ก็ทนไม่ไหว ขาดใจไปเสียก่อน ผมกับเพื่อนๆก็ไม่แน่ใจนักนะครับ ว่าครูเป้แกมาที่โรงยิมทำไม แต่เมื่อได้ลองคุยกับพี่ยักษ์ในงานศพของครูเป้แล้ว ก็ทำให้เราได้รู้ ว่าครูเป้ตั้งใจจะแวะมาหาพวกผมที่โรงยิมก่อนจะกลับไปที่บ้าน เพราะแกรู้มาจากพวกพี่ยักษ์ว่าพวกผมมาซ้อมกันทุกวัน แกเลยอยากจะแวะมาหาและให้กำลังใจ แต่ก็ไม่ทันจะได้เจอกันแกก็มาจากไปเสียก่อน แกเองก็คงยังไม่รู้ตัวว่าแกได้จากไปแล้ว คงมารู้อีกทีก็น่าจะตอนที่โก้รับสายจากพี่อั๋น ส่วนอาร์มที่วิ่งหนีเตลิดออกไปนั้น ก็เพราะเห็นครูเป้หายไปต่อหน้าต่อตา เลยทำให้กลัวจนฉี่ราดและพูดอะไรไม่ออก ซึ่งก็ทำให้อาร์มป่วยไปหลายวันเลยครับ จนถึงทุกวันนี้ ผมและเพื่อนก็ยังคงระลึกถึงครูเป้กันอยู่เสมอ